สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk กับผม zacknowbody ครับ ต้อนรับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะฮะ สายเลือด Cryptocurrency รวมทั้งพี่น้องหน้าใหม่ๆ ทุกคนที่เพิ่งเข้ามาในวงการนี้นะครับ แหมเข้ามาช่วงนี้นะ มาเจอเหตุการณ์แดงเดือด แดงเถือกกราฟ ร่วงกันแบบสุดๆนะครับ ยังไงก็ทำใจกันนิดนึงนะ เตรียมใจให้พร้อมก่อนจะเข้ามาในตลาดนี้นะครับ ไปศึกษากันเยอะๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ก่อนจะเข้าเรื่องนะฮะข่าววันนี้ผมขอพูดถึงคำพูดหนึ่งของไวทาลิกบูทารินครับ เป็นคำที่ผมชอบมากๆนะฮะ ผมว่ามันเตือนสติคนได้ดี แล้วมันทำให้หลายๆคนเข้าใจเลยครับว่า Cryptocurrency เนี่ยจริงๆแล้วมันควรมีไว้ทำอะไรนะเขาบอกว่า ไวทาลิกบูทารินฮะผู้ร่วมก่อตั้ง Ethereum เนี่ยกล่าวว่านะฟังดีๆนะ ชาวคริปโตที่แท้จริงจะชอบตลาดคริปโตขาลงครับ เพราะมันจะเป็นช่วงเวลาที่ช่วยล้างนักเก็งกำไรออกไป จากสังคมที่เชื่อมั่นในคริปโตอย่างแท้จริง เชด คำนี้ผมชอบมาก เราควรจะเข้าใจมันก่อนว่าคริปโตจริงๆแล้วมันคือสกุลเงินแห่งโลกอนาคตที่มันต้องการความเชื่อมั่นครับ มันต้องการคนที่จะถือเอาไว้ มันต้องการคนที่มองอนาคตไกลๆ ฉะนั้นโอเคแน่นอนมันมีคนเข้ามาเพื่อเทรดเก็งกำไรระยะสั้นอย่างแน่นอน แต่เราจะ ให้คนเหล่านี้เยอะเกินกว่าคนที่มัน เขาเรียกมั่นใจในเหรียญคริปโตไม่ได้ เพราะอะไรรู้ไหมฮะที่ตลาดมันสวิงแบบเนี้ย มันเกิดจากอะไรรู้ไหมมันเกิดจากคนที่ ไม่ได้เชื่อมั่นกับไอ้พวกนี้มากครับ มันมีจำนวนค่อนข้างเยอะฮะ มันก็เลยแบบเสวี่ยงซื้อขายซื้อขายอยู่แบบนี้ แต่คนที่เขาถือจริงๆโฮจริงๆเนี่ยถ้ามีเยอะนะฮะ แต่ผมเชื่ออนาคตมีเยอะแน่นอน ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นช่วงใหม่ๆของตลาด อนาคตเนี่ยถ้าเยอะขึ้นนะ ผมว่าราคาเนี่ยนิ่งได้ มีโอกาสที่จะนิ่งขึ้นอีกมากนะครับ ในอนาคตจากนี้ ไม่ว่าโลกจะเกิดอะไรก็ตาม เผลอๆวันหนึ่งต่อให้โลกเกิดสงคราม ให้เกิดโรคระบาด ยิ่งถ้าเกิดเนี่ย สกุลเงินอื่นๆอาจจะร่วงเลยฮะ แต่คริปโตผมเชื่อว่ามันจะค่อยๆนิ่ง หรืออาจจะขึ้นไป ผมเชื่อแบบนั้นนะ ก็ลองศึกษาดูนะฮะ ผมชอบคำพูดของไวทาลิกมาก มาเข้าเรื่องครับ วันนี้เราพูดถึง CryptoPunk กันนะ พูดถึง NFT ครับ NFT ก็เป็น ผลงานศิลปะอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะ เป็นสินทรัพย์อีกรูปแบบหนึ่งบนโลก Cryptocurrency ซึ่งมันมาใหม่แต่มันมาแรงมากๆนะครับ CryptoPunk ครับ หมายเลข 5822 ฮะ ขายได้ราคาสูงสุดที่ราคา 8,000 ETH ครับ หรือ 8,000 Ethereum ก็ประมาณ 24 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ หรือว่าประมาณ 776 ล้านบาทไทยนะครับ ฟังดีๆนะครับ รูปหนึ่งรูป ไอ้รูปประมาณ 8 บิตโง่ๆเนี่ย เอาจริงๆ มันดูติงตองมาก แต่ 776 ล้านบาทไทยครับ ก็เชื่อไม่เชื่อไม่รู้อ่ะ มันมีคนซื้อแล้วกันนะครับ CryptoPunk นะฮะ ต้องบอกเป็นเวอร์ชั่นเป็นรูปที่หายากนะฮะ ขายได้ถึง 8,000 Ethereum ครับ หรือว่า 23.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เป็น CryptoPunk ที่มียอดขายสูงที่สุดจนถึงปัจจุบันนะครับ พังที่ขายได้คือ CryptoPunk 5822 ครับ ไม่ใช่ 1 ใน 9,000 เอเลี่ยนในคอลเลกชัน 10,000 NFT ครับ แต่เป็น 1 ใน 333 รายการที่สวมผ้าโพกศีรษะนะครับ ส่วนล่างของฟอร์มคุณ ดีพอล ทับพริยาวนะฮะ ผมอ่านผิดถูกไหม ชื่อมันอ่านยากจริงๆนะดีพอลทับพริยาวหรือเปล่า ไม่แน่ใจ CEO Chain Startup เทคโนโลยีด้าน Blockchain ครับ ตอนนี้เป็นเจ้าของ CryptoPunk นี้แล้วนะครับ โอ้โหเขาคือใครเนี่ย เดี๋ยวผมหารูปก่อนนะ เดี๋ยวขึ้นให้ ถ้าหาได้นะ เขาสะสม NFT อื่นๆฮะ และยังซื้อเซรั่ม Mutant Ape Yacht Club ด้วยนะครับ หายากนะ ในราคา 5.8 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ในเดือนมกราคมที่ผ่านมาอีกด้วยครับ พ่อมหาเศรษฐีซื้อเยอะเหลือเกิน ก่อนหน้านี้ฮะ CryptoPunk ที่มีราคาสูงสุดคือ Alien Punk ครับ ตัวหนึ่งอยู่ที่ราคา 11.8 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ประมูลที่ Sotheby's นะครับ Sotheby's นั่นแหละ <laughs> ในเดือนมิถุนายน 2021 นะฮะ รู้สึกวันนี้ผมจะมีปัญหาการอ่านภาษาอังกฤษนะฮะ รู้สึกมันจะอ่านยากมาก อย่างไรก็ตามครับ ผู้สร้าง CryptoPunks นะครับ ตั้งข้อสังเกตบนแพลตฟอร์มของพวกเขาว่า CryptoPunk เนี่ยราคาขายสูงสุดเป็นอันดับ 2 คือหมายเลข 4156 ครับ ที่ราคา 2,500 ETH ครับ หรือว่า 10.2 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในเดือนธันวาคม 2021 ที่ผ่านมานะครับ อ่ะ เชื่อไม่เชื่อไม่รู้แหละ แต่นี่คือ NFT ที่ราคาโคตรสูงฮะ วันนี้เราอาจจะมองไม่ออกหรอกครับว่ามันเอาไปใช้ทำอะไร มันก็เหมือนกับงานศิลปะที่มหาเศรษฐีประมูลกันในมูลค่าหลายๆ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ มันมีค่าสำหรับคนที่มองเห็นคุณค่าของมัน แล้ววันหนึ่งมันจะกลายเป็นคุณค่าที่ทุกคนยอมรับ แต่ NFT เนี่ย วันนี้อาจจะยังใหม่ แต่วันที่ Metaverse มันเฟื่องฟู วันที่ทุกคนเข้าไปในโลก Metaverse รูปเหล่านี้สิ่งเหล่านี้มันคือทรัพย์สมบัติ มันเหมือนงานศิลปะชิ้นหนึ่ง หรือมันอาจจะถูกไปใช้เป็นอวตารหรืออะไรก็ตาม มันจะกลายเป็นสิ่งของที่มีค่าและได้รับการยอมรับไปโดยปริยายอย่างแท้จริงแน่นอนนะครับ ตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ากลุ่มคนที่เข้าใจ Cryptocurrency นะฮะ กลุ่มคนที่เข้ามาในวงการนี้จริงๆแล้ว อย่างที่เรารู้กันฮะตามสถิติแล้วมันยังไม่ถึง 10% ของทั้งโลกนะครับ ฉะนั้นนี่คือยุค แรกเริ่มนะ อาจจะเป็นช่วง ถัดมาจากยุคแรกสุดจริงๆอ่ะอาจจะเป็นช่วงที่2อะไรประมาณนี้ฮะ ก็จึงถือว่ายังใหม่มากครับ ยังมีโอกาสให้คนเข้ามาอีกเยอะครับ คุณถ้าเกิดคุณสนใจใน NFT รีบเข้ามาศึกษา รีบเรียนรู้ครับ ใครที่เรียนสาย graphic design Illustrator เนี่ยคือช่องทาง แสงสว่างของพวกคุณแล้วยังไงก็ คว้ามันเอาไว้นะครับผมยังสนใจเลยนะผมยังแบบพยายามหาซื้อ NFT พยายามศึกษามันพยายามวาดเองบ้างอะไรบ้างสวยไม่สวยก็ทดลองกันไปนะฮะยังไงคุณก็ศึกษาไว้เยอะกันแล้วกันนะครับและนี่คือตัวอย่างของ NFT ที่โคตรราคาแพงเลยนะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณมากฮะที่ติดตามกันมานะครับยังไงคุณยังสามารถเติมค่าชานมให้กับผมได้ผมชอบดื่มชานมนะครับนี่ตามนี้เลย นี่ตามนี้เลยนะฮะ ทั้งTrue Money Wallet แล้วก็ธนาคารกสิกรไทยฮะจะ5บาท10บาท20บาท100บาทได้หมดนะครับ ก็ support เข้ามากันแล้วกันนะผมอยากดื่มชานมทุกวันเลยนะครับผมแล้วก็สามารถติดตามช่องนี้ได้รายการนี้ได้โดยการกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้จะได้เห็นคลิปก่อนใครนะครับ แล้วก็คุณยังสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆคุณดูได้นะไม่จำกัดเลยไม่อั้นไม่อั้นเราไม่หวงนะครับคอมเมนต์มาได้นะครับติชมแนะนำอะไรได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ